ประมาณ 494,360,389 ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับภัยแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศ โครงการเพื่อปี 9,329,500 บาท และโครงการพัฒนาและ
คุณพ่อเพลงแม่เพลงโคราชนะคะที่เป็นประเพณีของชาวโคราชที่เคารพให้เกียรติ
ทราบว่ากิจกรรมของกยทมอบที่ดินทำกินตามหลักปรัชญาที่ 2 ล้านไร่เศษสำหรับวันนี้ได้จัดที่ดินให้ผู้แทนเกษตรกรรวมทั้งจัดทำแผนผังแปลงที่ดินตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับสภาพกลุ่มบุคคลหรือสถาบันเกษตรกรในรูปการให้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
หมาย ให้ดำเนินภารกิจ กระจายการถือครองช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนในการแก้ไขปัญหาด้านที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยการภารกิจ ของกจท.โดยมาจากการบริหารจัดการการปฏิบัติงาน
ลองปรบมือดังๆนะคะแล้ววันนี้เรามีพี่น้องสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนักที่มาร่วมกันทำข่าวด้วยค่ะภาพข่าวเหล่านี้จะเผยแพร่ไปทั่วประเทศ ส่งต่อช่องโคพัฒนาแห่งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นจากเกษตรกรผู้ยากจนซึ่งไม่มีที่ดินทำกินค่ะในตอนนั้นหลายคนได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ เป็นเอกสารส.ป.ก.นะคะวันนี้มีการมอบทั้งหมด 3,250 ฉบับค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ดิฉันพัชกุลบุญญาเกื้อกูลนะคะ หรือว่าแม่นานะคะสมาชิกแปลงที่ 28 นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นตัวแทนสมาชิกทั้ง 45 แปลงนะคะ เพื่อ ได้ ลงพื้นที่นะคะว่าพวกเรานะคะพวกเรา ภูมิใจและได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะกับ เราได้นำ คณะนะคะท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนแล้วก็เยี่ยมชม มอบของที่ระลึกนะคะ
จากหลากหลายสำนักมาร่วมทำค่ะ ไปกับท่านรองนายกและคณะเป็นสัญลักษณ์การเคารพการให้เกียรติและไมตรีจิตที่มีต่อการตามผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปหลากหลายชนิดมาจัดแสดงและจำหน่ายกันเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นของ